เหนื่อยตั้งแต่ยังไม่สอบ
เหลือเวลาทำอีกหนึ่งนาทีนะคะ
อู้เหลือเวลาเยอะแยะเลยค่ะตายละ แกล้งเช็คดีกว่า
เป็นอะไรอ่ะ
ข้อที่สาม
ฉันติดใจอย่างเดียว
ทำไมคะ
มันมีสองสำเนียง ฉันอยากได้สำเนียงไทย
เออเป็นแบบ the you said that
เออไอ
ให้เก่ง
โดดเดี่ยวไง
ให้คนเก่งเขา แม่ ไม่รู้
กันซีแรงมาก
ไม่รู้ที่ไหนหมดที่ไหนเดี๋ยว
เขาบอกโง่แบบเมื่อกี้
การบริหารจัดการอารมณ์ ค่ะก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะรบกวนผู้เข้าสอบตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะคะ
เอาไง
เอาไง
ไม่ได้ตลอดนะ
เออ
เออเออไม่พอใจจะมาคุมสอบก็ออกไปเลย
เออแล้วตบแล้วเราตบแล้วถูกตบ
กูว่าข้อนี้ไม่ต้อง
ทำไมกูไม่ได้
ไม่ได้แล้วแม่
เราควรจะขึ้นนะพฤติกรรมนี้ห้ามเล่น
เฉลยข้อสุดท้ายนะคะตอบข้อที่ สาม
ตอบที่ไม่ใช่ตัวเองที่สุด
กลับมาพิจารณาแยกแยะสิ่งที่เป็นความจริง
ถูกไหมถูกด้วย อ่ะตอนนี้อุปกรณ์การสอบดิฉันก็พร้อมแหละ ไม่เอามาเหรอคะ
สาบานว่าไม่เห็นแม่
ไม่เห็นจริงๆไหนล่ะ
โอ้ยแม่ มันติด มันติด มันเอาแล้วมันไม่ออก
อ่ะไหน
ดึกดึกนิดนึง
อ่ะ เออเออโอ้โห
อ่า
หนึ่งแท่งแหละ
แท่งเดียวไม่พอ
อ่ะ
มาอีก
อีก
เดือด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 
เดิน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 ใส่โอ้เมื่อกี้ลวกอีกหนึ่ง อันนี้อีกสอง
หมดยังอ่ะหมดแล้ว
อยู่ข้างล่างอีกนะคะสรุปหัวพี่แม็กซ์สามารถใส่ดินสอได้ทั้งหมดสี่แท่งค่ะ ซึ่งกติกาเป็นยังไงเนี่ย
เรื่องแพทย์หนูไม่ยอมหรอกนะ
กูยอมได้ไม่ใช่จริง
แพทย์สยาม อันนี้เขาสอบเลยนะ อะ อะ
เราทำแพทย์ไหนอยู่นะ
ดิฉันแค่รู้สึกว่าในชีวิตจริงฉันโทรถามว่านั่งกันกี่คน
เออแล้วมันจบ
จบ
อืม
หรือว่าไปกี่คนดี
จบไม่ไม่ไม่คิดว่าข้อสอบแบบแพทย์อะมันจะยากขนาดนี้
ค่ะ
มีหลายข้อที่ทำแล้วหน้ามาน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ทำไมรู้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะกูสาวก่อนก็ได้กูสาวเดี๋ยวก็ได้เผื่อกูจะได้ลูกค้าวันนี้
เป็นหนุ่มผมยาวปากแดง
เผื่อมีจะมีน้องมาแอลดิฉัน
ไม่วันวันนี้วิศวะไงเราเราเข้าไปคณะครั้งแรกมันก็ต้องแอบนิดนึงเรายังไม่รู้ว่าแบบเราจะเจอเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ฝั่งนี้ขอสวยก่อนเลยขอเลยขอเลย
เป็นวิศวะสาวเหรอ
เป็นวิศวะสาวหนึ่งท่าน
เป็นอะไรแม่เป็นอะไร
เอทิลินคืออะไรก่อน
แม่มันจริงจังนะเนี่ย
แต่จริงๆคิดว่าไม่ต้องรู้จักเอทิลินก็ทำได้
รู้จักเอธิโอเปียก็ได้
ได้อยู่
อุ้ยเฮ้ยแกแรงไปว่าอาจารย์คะหนูไม่ยอมนะคะแบบนี้
มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นค่ะ
ทำลายสมาธิคนทำ
แค่สะบัดนิดเดียวเองค่ะคุณครู
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
ไม่ต้องรีบรีบไปไหน
ไม่ยากนะคะข้อนี้
โอ้โห
อาจารย์มึงมาทำค่ะมึงมาทำเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันจะเป็นตำนานที่ examiner คือทะเลาะกับทะเลาะกับคนทำข้อสอบนะแม่
ซึ่งหนูไปทำจริงๆไม่ได้นะลูกนะอย่าไปทำนะลูก
รู้
อะไรแม่
รู้ว่าเออเรียนวิศวะอะไรอย่างงี้เอออยากจะแบบเครื่องกงเครื่องกลอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออ
ทดลองทดลองขออนุญาตส่งข้อสอบค่ะ
โอ้ยโอ้ยขอโทษนะคะ
อย่าให้หนูต้องอยู่ด้วยกับคนพวกนี้
เริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ
รู้จักแต่ Miss เอ ซี ดี ซี
จริงในหัวคือ Miss เอ ซี ดี ซี
ค่ะหน่อยเชื่อว่าคนในฮอนี้งง
จะไหมจะไหม
จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ได้แค่นี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
จะไม่กลับ
มีเวลาสอบแค่สองนาทีนะคะ
เอากดดันกูอีกกดดันกูอีกกดดันกูอีก
อันนี้เราต้องเราต้องตามเขา
ได้ได้ได้
จะหมดเวลาทำข้อสอบ
ไม่ต้องเร่งรู้
หมดแล้วค่ะขอโทษด้วย
เดี๋ยวอะไรวะ
ไปไหนมาส่งก่อน
เขาส่งแล้วตอบช้าตัดคะแนนเขาค่ะตัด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 เลย
หูหน้าหมานจังหวะหนึ่งเลยอ่ะอันเนี้ย
รอบเนี้ยอ่านโจทย์จบอ่ะไม่ทำละ
ตอบข้อสาม
อะไร
กระเทยถูกหมดไหม
ทุกคนทำถูกต้อง
มันต้องเป็นอย่างนั้น
เย้
พบกับรายการลองข้อสอบอีกแล้วนะคะวันนี้มาเจอกันนะคะสามยุคสามวัยนะคะวัยเรียนมหาลัยมหาลัยสวัสดีค่ะคุณครู
เจอครูให้เคารพถ้าอยากคบให้ทักมาหาครู ว่าจะเป็นครูไม่ได้แล้วกูหนึ่งคนเขายิ้มว่าทีมงานยิ้มแม่ทีมงานยิ้มทำไมอ่ะ
เธอมีพิรุธนะหล่อน
มันสาแก่ใจทีมงาน
โอ้ย
หล่อ
เอาไหนมา
เบอร์นั้น
ในข้อใดต่อไปนี้เป็นชื่อที่ถูกส่งไปโดยประเทศไทยทั้งหมด ช้อยส์ข้อที่ห้าช้างสารกระท้อนกุหลาบบัวลอย เริ่มทำข้อสอบ
แม่ มันไม่ต้องเกี่ยวกับครูหน่อยเหรอ
หรอทำไมครูบาอาจารย์ต้องรู้สึกนี้วะ
หมดเวลาทำข้อสอบค่ะ
โอ้ย แม่เขากระชาก
ไว้แรงมากแรงมาก
แม่เขากระชากเราเลย
คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ สองค่ะ
เขาจะถูกเหรอ
ไม่รู้
ไอ้จีและพี่น้องครับ
เป็นไรอะคะ
แต่มันมีเกณฑ์เอามีเกณฑ์เข้ามาเฉยพอตอบถูกพอตอบถูกมันมีเกณฑ์
ฉันไม่มีเธอตอบฉันเธอเอาไปเลยฉันตอนนี้เอาแค่สักคนหนึ่ง
สาเหตุที่พี่ไม่มีผัว
พอกรุง
พี่กูพี่อยู่ผิดจังหวัดเอา
ให้แม่
จริงเหรอ
คาดหวังสาวนิเทศสองคนนะคะ
โอ้ยแกเรียนนิเทศเหรอ
กูเรียนนิเทศก็ได้
คำตอบที่ถูกคือคำตอบข้อที่หนึ่งค่ะพรรณนา
นิเทศหน้ามา
นิเทศหน้ามาจริง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่รายการลองข้อสอบนะคะปกติกันสามคนแต่วันนี้เหลือสองเราทำใจไม่ได้นะคะจริงๆต้องบอกว่า
จริงๆมันค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึง
ใช่แล้ว
ใช่ที่มันมีสองคนยังไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคุณเทียนยุทธเขาเก่งเกินไป
อ่ะ เกินไปคือถ้าน้องๆติดตาม อี พี ก่อนๆก็คือ
หนึ่งสองสามก็คือคุณเทียนยุทธเขาชนะ
ตลอด
ห้าคะแนนเต็มหก พี่น็อตค่ะ
เย้
พี่น็อตนั่นเองค่ะพี่น็อตค่ะ
เย้
มันคือตัวเต็ง
ใช่
ซึ่งเรารู้สึกไม่แฟร์
เขามาก็คือล็อกมง
ถูกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโลกมันคือความเท่าเทียมเอาคุณธีรยุทธ์ออกเลยส่งคนที่จะใช้ว่าเหมาะสมกว่าคงไม่ใช่ แต่เรียกว่า
เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ
ท้าทายชีวิตนะคะขอเสียงปรบมืออย่างตั้งใจให้กับดาราน้องใหม่ค่ะ
แต่แนะนำตัวหน่อยเขาคือใคร ไม่ถึงไอจีแนะนำเลย
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับพี่ฟิวค่ะ โอเคค่ะซึ่งมาพร้อมกันไหมข้อแรกนะคะน้องๆก็คืออ่านโจทย์ไปกับพวกเราแล้วก็เริ่มทำกันได้นะคะหนึ่งสองสาม ฮะ
การถามการตอบ
เอ่อวิธีการทำข้อนี้เป็นไงคะพี่ฟิว
อืมก็อ่านโจทย์เนาะแล้วก็ตอบคำถาม
ถามมาโง่
เออได้ยังไงก็กาไปสิ
เออ
ขอโทษที่คาดหวังมากเกินไป
นี่สุดตั้งใจมากเลยนะคะเนี่ย
เธอตั้งใจอะไรตั้งใจอะไร จะตั้งใจเยอะได้ปะ
เวลาให้เท่าไหร่คะทีมงาน หนึ่ง
หนึ่ง
ชั่วโมง
หนึ่งนาที
ชั่วอายุคน
โอเคโอเคกำลังดีเนาะ หนึ่งนาที
เราจะอยู่ถึงไหมอ่ะ
หมายถึงห้าสี่สามหนึ่งสองสามเริ่ม
แนบภาพประกอบ
อะไร
แบบแบบ
อะไรวะเธอถ่วงเวลาปะเนี่ย
งงเงี้ยไปอันนี้คือให้เด็กทำหรอ
How did I know
ให้ใครเข้ามหาลัยอะถ้างั้นก็ไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเรียนกันแล้วประเทศเนี้ย
อูยากมาก
อันนี้คุณสอบเข้าฮอกวอตส์ปะ
มันไม่ได้ย
แก้ไขปัญหา
แค่ได้ยินชื่อก็
เราอยู่กับปัญหามาตลอดชีวิต
หัวจะปวด
หมายถึงว่าหมายถึงว่าตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้คือปัญหา
ทั้งหมด
จ้าเธอก็ปัญหาฉันจ้ะ
โอ้ยอย่ามามั่นใจค่ะฉันปัญหา
ข้อนี้ฉันตอบไม่ได้ก็แปลกจ้ะเพราะปัญหา
โอ้ยถ้าจะมาพูดอย่างเงี้ยก็คือเลิกไปดีกว่า
การจัดการอารมณ์กับจัดการและบริหารอารมณ์
ซึ่งถ้าน้องดูมาตั้งแต่ต้นคลิปก็จะเห็นได้เลยว่าพวกเราจัดการไม่ได้ นะคะ
มันน่าจะมี choice ที่แบบเอาโทรศัพท์ปาหัว
มันมีมันพอจะมี choice ห้าได้ไหมที่แบบลงไปด่าแม่งเลย
บอกแล้วว่าน่ามี choice ห้า
ไหนในฐานะที่เราทำข้อสอบนี้มีอะไรแชร์น้องๆไหมคะ
อ่าในฐานะที่ทำมานะคะก็คือว่า GAT กับ TGAT เนี่ยเหมือนกันตรงที่ว่าออกข้อสอบแบบที่กูไม่เคยเรียนมาก่อน กูไม่เข้าใจในจุดๆนี้
ทำอะไร
ทำไมเราไม่วัดกันตรงที่ความรู้ที่สอนมา
เอ้ยหรือว่าจริงๆแล้วนี่คือความลับจักรวาลเธอจำได้ไหมตอนที่เราอยู่มปลายอ่ะครูก็ไม่เคยออกที่สอน
โอ้ my goodness
เธอนี่ไงเราจะพูดว่าเราไม่เคยเจอสิ่งนี้ไม่ได้ เราเจอมาโดยตลอด
ทั้งชีวิต
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะกับรายการลองข้อสอบวันนี้ลากันก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ